เมื่อสักครู่นะคะคณะสงฆ์ฝ่ายจีนได้เจริญพระพุทธมนต์ค่ะ และมีคณะสงฆ์ฝ่ายไทยร่วมพิธี หกสิบสาม รูปนะคะ
ท่านผู้มีเกียรติคะลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี และผู้บริหารฝ่ายไทย และฝ่ายจีน ร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกบริเวณด้านหน้ามณฑปค่ะ
ค่ะและภาพในลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นผู้บริหารทั้งฝ่ายไทยแล้วก็ฝ่ายจีนจะมาถ่ายภาพร่วมกันที่บริเวณหน้ามณฑป ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุค่ะ
เพื่อให้ธรรมนั้นได้แผ่ไปทั่วโลก ประกาศโลกามหาธรรมในการถือเคารพ อันเป็นสิ่งที่เตือนใจให้ระลึกถึงพึงบูชา นั่นคือสัมมาสัมพุทธเจดีย์ทั้งสี่ ธาตุเจดีย์ เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ บริโภคเจดีย์ เจดีย์คือสิ่งหรือสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเคยทรงประกอบกิจธรรมสังเวชนียสถานสี่ ธรรมเจดีย์ เจดีย์บรรจุพระธรรม ใบลานจารึกพุทธพจน์ อุเทสิกะเจดีย์ เจดีย์สร้างอุทิศพระพุทธเจ้า อันได้แก่พระพุทธรูป มลกษัตริย์ ประชาชน และพระสงฆ์ อันมีพระมหากัสสปะเถระเป็นประธาน ได้พร้อมกันกระทำการถวายพระเพลิงพุทธสรีระ ณ มกุฏพันธนะเจดีย์แห่งกรุงกุสินารา ด้วยอานุภาพของเทพยดา เพลิงได้ลุกผุยพุ่ง เผาพระพุทธสรีระ พร้อมทั้งจิตกาธาน พระธาตุทั้งหลายของพระพุทธเจ้า และบริขารทั้งหมดทั้งสิ้น อันนรชนบูชาแล้ว
ข้าพเจ้ากราบไหว้พระธาตุของพระพุทธเจ้านั้นด้วยเสียงกล้าว ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ
พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุผู้เป็นบุรุษที่ประเสริฐอันสูงสุดมีแปดทนาน เจ็ดทนานบูชากันอยู่ในชุมพูทวีป ส่วนอีกทนานหนึ่งพวกนาคราชบูชากันอยู่ในรามคาม
ด้วยพระเดชแห่งพระสารีริกธาตุนั้นแหละแผ่นดินนี้ประดับแล้วด้วยนักพรตผู้ประเสริฐที่สุด พระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าผู้มีจักษุนี้ชื่อว่าอันเขาสักการะกันดีแล้ว สา
สาธุ
ธุ
尼班麦吽，唱诵六字胸中发愿，能与冰雪消融变暖。嗡嘛呢叭咪吽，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 诵持六字威力无比，十八地狱变成乐土。嗡嘛呢叭咪吽，嗡嘛呢叭咪吽，嗡嘛呢叭咪吽，嗡嘛呢叭咪吽。